สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะแปลกตานิดนึงเพราะว่าเราจะมาเจอกันในเวอร์ชั่นตอนกลางคืนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีคำตอบว่าทำไมเราถึงจะต้องมาดูตอนกลางคืนนะคะ ใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะว่าจะเลือกติดวอลเปเปอร์ดีแบบที่แอมติดตรงนี้นะคะ หรือว่าจะทาสีบ้านดีนะคะ ดูคลิปนี้จนจบมีคำตอบค่ะ สำหรับหลายๆคนนะคะที่ดูมาตั้งแต่ อี พี แรกนะคะ ก็คงจะรู้ว่าแอมนะคะเลือกใช้วิธีการติดวอลเปเปอร์ทั้งหลังนะคะ ยกเว้นห้องครัว แต่ว่าถ้าถามใจจริงอ่ะก็จริงๆอ่ะชอบการทาสีมากกว่า แต่ด้วยความที่เราเห็นว่าโครงการเขาแถมให้นะคะ ก็เลยเออติดไปก่อนแล้วการตัดสินใจ อย่างที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ติดตามนะคะ ก็สามารถกด subscribe เป็นกำลังใจให้แอมด้านล่างได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะก็จะมาพูดถึงข้อดีของ wallpaper จากประสบการณ์ที่เจอก่อนนะคะ คลิปนี้ทั้งหมดก็อาจจะเป็นข้อมูลจากประสบการณ์ที่เราเจอนะคะ หลังจากที่เราโอนบ้านมา สิ่งที่เจอก็จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกัน ก็เลยคิดว่าเอออัดคลิปนี้ดีกว่าเผื่อหลายๆคนนะคะกำลังทำบ้านอยู่แล้วก็กำลังลังเลนะคะ ว่าจะเลือกทาสีหรือว่าจะเลือกติดวอลเปเปอร์ดีนะคะ ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลให้เพื่อนๆรู้นะคะ อย่างข้อดีของวอลเปเปอร์เลยเนี่ยคือหนึ่งมีสีแล้วก็มีลายให้เลือกเยอะค่ะ ซึ่งตรงนี้ทาสีก็จะทำไม่ได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าวอลเปเปอร์เขาก็จะมีลายมีลวดลายของเขา แล้วก็มีเฉดสีให้เลือกเยอะมากสำหรับคนที่อยากแต่งบ้านให้ดูแปลกหรือว่าไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะวอลเปเปอร์ก็อาจจะตอบโจทย์ในข้อนี้ไป ข้อสองนะคะ ในเรื่องของความสะดวกและรวดเร็วนะวอลเปเปอร์นะคะ เมื่อมีการติดนะคะ ก็จะสามารถย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะไม่ส่งกลิ่นนะคะ เป็นการทาสีนะคะ เราอาจจะต้องรอให้สีแห้ง แล้วก็ให้กลิ่นของสีหมดไปนะคะ เราถึงจะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ความรวดเร็วนะคะ คิดว่าเรื่องนี้วอลเปเปอร์ก็ตอบโจทย์ค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการปกปิดร่องรอยตามผนังนะคะ ตัวนี้วอลเปเปอร์ก็จะได้เปรียบกว่าการทาสีนะคะสำหรับผนังที่มีคราบสกปรกหรือว่ามีรอยแตกร้าวนะ เมื่อมองเผินๆนะคะ ตัววอลเปเปอร์ก็จะสามารถให้เรื่องความสวยงามได้ดีกว่าการทาสีนั่นเองค่ะ แต่ในขั้นตอนการติดนะคะ ทุกคนก็อาจจะต้องระวังเรื่องรอยนูนหรือว่าตามมุมต่างๆที่มีรอยเผยอระหว่างแผ่นกระดาษวอลเปเปอร์กับตัวผนังออกมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอนะคะ เราก็สามารถแจ้งให้ช่างเขารื้อแล้วก็ซ่อมแซมเป็นเฉพาะจุดได้ค่ะ หรือว่าถ้าจุดไหนที่มันซ่อมแซมเฉพาะจุดไม่ได้จริงๆอ่ะ ช่างเขาก็จะรื้อให้ทางแถบนะคะ อาจจะต้องดูให้ละเอียดก่อนที่จะเซ็นรับส่งมอบงานค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อเสียของวอลเปเปอร์กันบ้างนะคะ เรื่องที่ทุกคนเลื่องลือแล้วก็กังวลกันมากเลยนะคะ ก็คือความคงทนของวอลเปเปอร์ค่ะ แน่นอนนะคะว่าวอลเปเปอร์เมื่อเทียบกับการทาสีนะคะวอลเปเปอร์จะไม่คงทนเท่ากับการทาสีค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะ เสียเงินครั้งเดียวในระยะยาวนะคะ แอมก็แนะนำว่าให้เลือกการทาสีดีกว่าค่ะ แต่สำหรับใครที่ติดวอลเปเปอร์ไปแล้ว หรือว่าตั้งใจว่าจะติดวอลเปเปอร์เพราะว่าอยากได้สีที่ แปลกแล้วก็อยากได้ลวดลายของผนังนะคะ ก็อาจจะต้องคุยกับช่างไว้นะคะ อย่างของแอมมาช่างเขาก็จะทิ้งตัววอลเปเปอร์ไว้ให้สำรองนะคะ หากในกรณีที่มันพังนะคะ เราก็สามารถเอาวอลเปเปอร์ตัวนี้ที่ช่างทิ้งไว้นะคะ เอามาซ่อมแซมได้ เพราะว่าจริงๆตอนที่ช่างติดอะค่ะ ก็แอบมาแวบดู แล้วก็จำเทคนิคเหมือนกันว่าเออช่างเขามีขั้นตอนการทำงานอย่างไรนะคะ เผื่อว่ามันจะมีการซ่อมจุดเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็จะได้ทำเองแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ส่วนใครที่ทำการสั่งวอลเปเปอร์กับทางบริษัทแล้วนะคะ ก็อาจจะจดรหัสเก็บไว้นะ เผื่อว่าในครั้งหน้านะคะ ตัวสต็อกที่เราสำรองไว้มันหมด เราก็จะได้สั่งได้สีเดิม แล้วก็สเปคเดิมค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็น รอยต่อ อันนี้เป็นฝั่งห้องครัวนะคะ ที่เรามีการทาสี ส่วนอันเนี้ยเป็นฝั่งที่เราติดวอลเปเปอร์นะคะ เพื่อนๆสังเกตได้จากรอยนี้นะคะ จริงๆมันเป็นรอยทั้งสองฝั่งนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าพอติดวอลเปเปอร์นะคะ มันก็ปกปิดร่องรอยได้ดีกว่าการทาสีนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรอยใหญ่ๆ มันก็จะมีอาการนูนออกมาเหมือนกันนะคะ ส่วนวอลเปเปอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามือเปอะหรือว่าเป็นรอยเปอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราเปิดปุ๊บนะคะ ให้รีบทำการเช็ดออกนะคะ ตัววอลเปเปอร์เนี้ยก็จะสามารถเช็ดออกได้ง่ายค่ะ อย่างบ้านแอมมันก็จะมีรอยเหมือนกันเวลาช่างมาทำบ้านหรือว่าแบบส่งของอะไรเงี้ยค่ะ มือช่างอาจจะเปิดแล้วไปโดนผนังเราได้ก็ให้เรารีบทำการเช็ดนะคะคราบบนวอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อาจจะไม่ต้องกังวล ส่วนสี เดี๋ยวนี้สีหลายๆยี่ห้อนะคะ เขาก็พัฒนาให้สามารถเช็ดได้กันหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คิดว่าให้คะแนนเท่ากันนะคะ แล้วแต่คนจะชอบแบบไหนมากกว่า ข้อเสียของวอลเปเปอร์นะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตามรอยต่อค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันจะเห็นรอยต่อของกระดาษนะคะ เพราะว่าวอลเปเปอร์มันจะไม่ได้แบบแผ่นใหญ่สามารถติดผนังเราได้ทั้งแถบนะคะ แต่ถ้าเรามองเผินๆนะก็อาจจะดูไม่ออกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครตั้งใจดูนะคะ ก็จะค่อนข้างเห็นรอยต่อเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้คนที่ทาสีก็อาจจะไม่ได้เจอปัญหาในเรื่องนี้ไปค่ะ ทีนี้นะคะที่เราพูดมาทั้งหมดนะนะคะ แอมแค่จะอยากเตือนทุกคนว่าสำหรับใครที่เลือกติดวอลเปเปอร์นะคะ มั่นใจว่าจะติดวอลเปเปอร์แล้วนะคะ ให้มาดูตรวจงานตอนกลางคืนด้วยนะคะ เพราะว่าวอลเปเปอร์พอมันติดกับผนังใช่ไหมคะ ตัวกลางวันกับกลางคืนนะ ผนังบ้านนะมันจะดูดแล้วก็คายความร้อนไม่เหมือนกันนะคะ อย่างบ้านแอมตอนกลางวันอะจะไม่มีรอยเลยนะคะ ทุกมุมของบ้านก็คือจะเรียบสนิท แต่พอตอนกลางคืนนะพอผนังมันเริ่มคายความร้อนนะคะ วอลเปเปอร์มันก็จะมีบางจุดที่มันนูนออกมาแล้วก็เห็นชัดมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกัน ก็เลยจะมาเตือนทุกคนว่าสมมุติถ้าเกิดทุกคนกำลังอยู่ใน process ของการจ้างบริษัทมาติดวอลเปเปอร์หรือว่ากำลังจะติดวอลเปเปอร์นะคะ ก็อาจจะต้องมาดูบ้านนะคะ ว่ากลางวันมีจุดไหนมีรอยนูนไหมหรือว่าตอนกลางคืนมีจุดไหนมีรอยนูนไหมนะคะ จะได้ปรึกษาช่างนะคะ แล้วก็ให้ช่างทำการแก้ไขให้ค่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันก็ไม่ใช่ความผิดของช่างที่ติดวอลเปเปอร์นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าผนังบ้านเราที่โครงการทำมาให้อะค่ะ มันไม่ได้เรียบพอที่จะรองรับวอลเปเปอร์ขนาดนั้น อย่างของแอมอะช่างเขาก็บ่นเหมือนกันว่าเออผนังอะมันไม่ได้เรียบมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นปกติอยู่แล้วของเมืองไทยเมื่อเจอแบบหน้าฝนหน้าร้อนทำให้ผนังอะมันก็จะผ่านสภาพอากาศที่มันหลากหลายรูปแบบนะคะ แน่นอนว่ามันจะต้องเกิดรอยแตกรอยร้าวอยู่แล้ว แล้วรอย crack พวกเนี้ยมันก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้วอลเปเปอร์มันปูดแล้วก็นูนออกมาได้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดตรงบันไดที่เห็นค่อนข้างชัดมากๆ ตอนแรกคือเครียดเลยว่าแบบ ตอนนั้นมามานอนตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็เดินมาเจอรอยนี้พอดี แล้วก็ตกใจมากว่าแบบ เฮ้ยทำไมมันถึงปูดขนาดนี้ แล้วเราปล่อยผ่านไปได้ยังไง แบบเราไม่ได้ดูหรอวันนั้น แล้วก็ว่าแบบเราดูละเอียดแล้วนะคะ สรุปก็คือพอตื่นมาตอนเช้านะคะ รอยนี้ก็จะหายไปค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นที่แอมบอกนะคะว่าผนังมันคายแล้วก็ดูดความร้อนในสภาพอากาศที่ต่างกันนะคะ พอตอนกลางคืนอะ รอยปูดนะคะ มันก็จะปูดยาวแบบนี้เลยทุกคน เพราะว่ามันเป็นรอยต่อของแผ่น precast ที่สร้างบ้านพอดีนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ติดอะคิดว่ายังแก้ไขทันนะคะ โดยการที่มาดูงานตอนกลางคืนนะคะ แล้วถ้าเราพบว่าเราเจอรอยปูดแบบนี้นะคะ ก็อาจจะต้องให้โครงการนะคะเขาฉาบตัวผนังซีเมนต์นะคะ ให้มันเรียบกว่านี้ แล้วก็ค่อยทำการติดวอลเปเปอร์นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเราติดไปแล้ว แล้วเราเซ็นผ่านงานไปแล้วนะคะ ก็เลยแบบเออช่างมันแล้วขี้เกียจแก้ นี่เจอรอยอีกแล้วที่บอกตอนกลางคืนจะมีนะคะ แล้วเดี๋ยวแอมเทียบกับภาพตอนกลางวันให้ดูนะคะ ว่ารอยตรงนี้จะหายไปค่ะ ทีนี้นะคะเราก็พาทุกคนไปดูมาแล้วนะคะว่าวอลเปเปอร์มีข้อดีกับข้อเสียอะไรบ้างนะคะ ถ้ามาย้อนถามแอมนะคะว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะติดหรือเปล่า แอมคงจะเลือกทาสีดีกว่าค่ะ เพราะว่าปัญหาที่เราเจอจากวอลเปเปอร์มันก็มีอยู่เหมือนกัน แล้วคิดว่าวอลเปเปอร์ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เราจะลอกออก อันนี้คือช่างอะเตือนแอมมากับตัวแล้วเตือนหลายรอบมากๆ ช่างที่จ้างมาทำครัวนะคะ ช่างเขาก็จะบอกว่าแบบ วอลเปเปอร์ไม่ต้องติดไหม ก็เอาของแถมเขามา แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นการทาสีดีกว่า เพราะว่า วอลเปเปอร์ถ้าเกิดเราลอกอะมันมันลอกยากนะ แล้วเขาจะไม่รับงานลอก คือคือเขาอะก็ออกตัวเลยว่างานลอกวอลเปเปอร์เขาอะไม่ทำเลย เพราะเขาว่าเคยทำแล้ว แล้วมันเหนื่อย แล้วมันก็ยากมากๆ ซึ่งแอมก็ถามหลายๆคนที่มีประสบการณ์ติดวอลเปเปอร์ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนลอกอะใช้เงินในการจ้างคนมาลอกวอลเปเปอร์อะค่ะ ราคาสูงกว่าการจ้างคนมาติดอีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีพวกคราบกาวต่างๆ ที่เราจะต้องเอาออก แล้วก็ สกัดออกให้หมดก่อนการทาสีนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าสำหรับใครที่อยากทำครั้งเดียวจบนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองตังค์บ่อยๆ แอมก็แนะนำว่าเลือกการทาสีจะตอบโจทย์ แต่สำหรับใครที่อยากได้ลวดลายตามผนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยกรีดเล็กๆ คือวอลเปเปอร์เขาก็จะมีลูกเล่นของเขา เขาเขาจะมีลายเส้นของเขาที่มันไม่ด้านเหมือนการทาสี อันเนี้ยคนที่ต้องการแบบนี้คิดว่าการเลือกวอลเปเปอร์ก็จะประหยัดงบมากกว่านะคะ เพราะว่าการที่เราเลือกทาสีแล้วเราให้ช่างมาทำลวดลายอะค่าใช้จ่ายมันจะแพงกว่าการติดวอลเปเปอร์มากๆ อันนี้ทุกคนก็อาจจะต้องไปชั่งใจดูว่าชอบแบบไหน เออแต่ถ้าถามแอมจากคนที่ติดวอลเปเปอร์แล้วอะเป็นแอมอะแอมจะเลือกทาสีดีกว่า ทั้งหมดที่เล่ามาทางคลิปนี้นะคะ เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของแอมนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่แอมเจอกับตัวหลังจากการใช้งานจริงๆนะคะ มันอาจจะมีข้อดีข้อเสียเยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าตัวแอมยังไม่ได้เจอนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่ว่าที่เจอตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ที่แชร์กับเพื่อนๆไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาข้อมูลที่แอมเจอนะคะ ไปประกอบการตัดสินใจได้ว่า ถ้าเรากำลังทำบ้านอยู่นะคะ แล้วเรากำลังเลอยู่ว่าจะติดวอลเปเปอร์ดีหรือว่าจะทาสีดีนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกเลยนะคะ คิดว่าแต่ละอย่างมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันไปนะคะ ทุกคนก็อาจจะต้องชั่งใจแล้วก็เปรียบเทียบดูว่าอันไหนจะตอบโจทย์กับการใช้งานของเรามากกว่ากันค่ะ คิดว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมนะคะ ก็ข้อดีหรือว่าประสบการณ์ที่เจอจากการซื้อบ้านนะคะ มาแชร์กับทุกคนอีก เพราะว่าจริงๆอะเข้าใจทุกคนเลยว่าพอเราเริ่มซื้อบ้านอะด้วยความที่เราใช้เงินไปเยอะแล้วอะไรเงี้ยหลายๆอย่างอะมันอาจจะต้อง เราอยากจะได้สิ่งที่มันชัวร์แล้วมันก็ save งบประมาณของเรามากที่สุด แต่ว่ายังเป็นการ save งบที่มันใช้ดี แล้วก็คงทนกับบ้านเรานะคะ เพราะว่าตอนที่แอมทำอะก็ค่อนข้างหาข้อมูลมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมีบางจุดที่เราแบบยังตกหล่นไป แล้วก็มันจะมีบางจุดที่เราจะต้องเจอจากประสบการณ์จริงๆอะเราถึงจะรู้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าตัดสินใจแบบเอาเรื่องพวกนี้มาแชร์กับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมีแผนจะซื้อบ้าน หรือว่ากำลังทำบ้านอยู่ หรือว่าอยากจะมีบ้านในอนาคตนะคะ ก็จะได้รู้เรื่องพวกนี้โดยที่ไม่ต้องเป็นคนไปลองผิดลองถูกเอง เพราะว่าแอมลองมาให้ครบหมดแล้วนะคะ ก็แค่ขอกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอมนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องอะไรอีกนะคะ อยากให้แอมทำคลิปตรงส่วนไหนอีกอย่างเงี้ย ทุกคนก็สามารถแนะนำมาได้นะคะ หรือว่าอยากขอคำแนะนำนอกรอบนะคะ ก็สามารถทักมาหาแอมใน inbox Facebook นะคะ หรือว่า direct ไอ จี มาถามก็ได้นะคะ ก็จะมีเพื่อนๆทักมาถามเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าแอมเห็นนะคะ แอมก็ยินดีจะเข้าไปตอบทุกคำถามนะคะ ถ้าอะไรที่พอจะตอบได้ก็ยินดีจะเป็นข้อมูลให้กับทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย